สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้แดดดีแดดดีนะคะ แดดดีนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว แดดดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนะแต่ว่าอากาศก็เย็นพอสมควรนะคะ อ่า วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั่วโลกทั่วจักรวาลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ อ่า อะไรเราพี่คิดอะไรไม่ต้องไม่ต้องมีการนัดหมายนะใช่ไหมนะ อ่าคิดว่าพูดเสียงดังพอ ถึงกับแหกปากตะโกนเพราะว่าตอนนี้อยู่อ่าหน้า หน้าสถานที่ อบผิวค่ะ เห็นด้านหลังตรงนี้ไหมคะเพื่อนๆเห็นด้านหลังตรงนี้ไหมคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นตึกที่ให้คนมาอบผิวแบบว่าใช้ระบบ solar sun electric นะคะแต่วันนี้เราไม่ต้องใช้ระบบ electric ที่จะมาทำให้ผิวเราเป็นสีแทนหรือได้วิตามินดีจากแสงแดด วันนี้พี่คิดมายืนอยู่ วันนี้ไม่แดดดีอะแดดดีนะคะ แดดดีภาพคมชัดนะคะแดดดีแล้วก็ภาพคมชัดนะ เอาละค่ะตรงพี่คิมจะยกให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นระบบ solar sun ที่ใช้พลังงาน electric เห็นไหมคะ ฮะ Beauty Aroma นะคะ ถ้าคนไหนต้องการมีต้องการวิตามินดีนะคะ ต้องการอยากได้ผิวสีแทนนะคะ เขาจะมาเขาจะมาอบผิวตรงนี้นะคะ อบผิวที่นี่นะคะ อบผิวด้วย electric แต่วันนี้เราไม่ต้องใช้ electric เรามายืนกับแสงพระอาทิตย์นะคะแสงแดดพระอาทิตย์ที่แรงที่แสงพระอาทิตย์นะคะโอเคเนาะ เอาให้เห็น มุม วงจร วงจรอ่ารถวิ่งดีกว่าเนาะ อ่าพี่เข้มมายืนข้างๆปั๊มน้ำมันนะ อาจจะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ มายืนข้างปั๊มน้ำมันอ่าเพื่อนเอารถไปเติมน้ำมันล้างรถด้วยนะคะ โอ้ <laughs> อ่าใส่แว่นตาดำก็ดีนะคะเพราะว่า วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะคะ เอาแบบสไตล์ง่ายๆ สไตล์สบายๆนะคะเพื่อนๆนะคะอ่า เห็นไหมถนนรถวิ่งเห็นไหมถนน นี่คือถนนสายเข้าเมืองนะคะ ถนนสายเข้าเมืองที่ตรงนี้เป็น center นะคะ เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าประตู center ของเมืองนี้นะคะ เมืองนี้ก็ไม่ใช่เมืองใหญ่เมืองโต เมืองนี้ก็เป็นเมืองแค่ธรรมดานะคะ ระดับปานกลางนะคะอ่าถ้าเทียบอ่าถ้าเทียบอ่า ถ้าเทียบก็เหมือนกับอ่าเทียบเท่าจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เมืองนี้ของภาคียุโรปตรงนี้นะอ่าที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จุดนี้ก็รู้สึกจะ เอาแค่เป็นเท่าเขตชะอำก็พอเนาะเออเท่าเขตชะอำนะคะเออเท่าเขตชะอำแต่ไม่ใช่จังหวัดหัวหินเอาแค่เท่าเขตอำเภอชะอำก็แล้วกันเนาะเออนะเอ่อตรงนี้จุดนี้เป็นแค่ความใหญ่โตก็เข้าแค่เท่าเป็นเมืองของ อำเภอชะอำก็แล้วกันแต่เทียบนะพี่ที่พี่คิมเทียบนะคะ <laughs> เทียบให้ดูนะคะว่าถ้าเท่าเทียบเท่ากันกับชะอำนะคะแต่มันไม่ใช่นะคะเดี๋ยวขอชาร์จตูด electric ไว้หน่อยจัดชาร์จตูดไว้หน่อยเพราะว่า แบตจะหมดแบตจะหมด แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวแบตหมด อ่าดูความ ศิวิไลของบ้านเมืองนี้ไปก่อนนะ พี่คิมชาร์จแบตก่อนนะ นะฮะ เพราะว่าไลฟ์กับแดดมันไม่ต้องไป เอ่อเปลืองนะคะมันไม่ต้องไปเปลือง electric ตรงไหนเลยนะคะ ชาร์จจากแบต โอเค แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆแป๊บเดียวกำลังชาร์จ electric นะคะเพราะว่ามันจะหมดนะคะ แบตมันกำลังจะหมดนะคะ ชาร์จตูดก่อนชาร์จตูดก่อน <laughs> โอเค เอ่อว่าจะเข้าไปไลฟ์ในเมืองนะคะแต่ว่ารำคาญผู้คนนะคะ เออโอเค โอเคไฟเข้าแล้วนะคะ โอเค เมื่อกี้สัญญาณบอกแบตไฟมันจะหมดนะคะไฟไฟแบตเตอรี่จะหมดนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนั้นคะเห็นเสากระโดงตรงนั้นไหมเถอะเห็นไหมข้ามฝั่งถนนรถไปเห็นไหมคะ ตรงนู้นฝั่งกระโดงตรงนู้นนะคะ ด้านหลังของพี่คิมเห็นไหมคะเป็นอ่า สถานที่ก่อสร้างนะคะ จุดตรงนี้จุดตรงนี้เป็นทางต้นทางต้นทางสายเข้าเมืองนะคะเว้นเวลาเราขับรถใช่ไหมเราเราขับรถเราจะเข้ามาที่ชะอำใช่ไหมคะเข้าเมืองชะอำนะคะเราจะต้องผ่าน เส้นทางปากทางก่อนใช่ไหมคะแล้วตอนนี้การก่อสร้างอพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะอ่านั่นคือแผนผังอาจารย์ของพี่คิมนะคะเป็นผู้ออกแบบดีไซน์นะคะเห็นเสากระโดงเหลืองๆไหม โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ พระเจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นการก่อสร้างไหม เดี๋ยว โอเค พอไปใกล้ถนนมันก็หนวกหูเสียงรถใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ เค เห็นกันไหมคะเห็นเสากระโดงการก่อสร้างไหมคะ ที่ด้านหลังเห็นไหมคะ เสากระโดงการก่อสร้างพี่คิมแสงแสงแสงพระอาทิตย์มัน สาดเข้าตานะคะ ก็เลยมองมองไม่ค่อยชัดนะคะ แต่อยากอยากให้พี่เพื่อนๆเห็นนะคะ เข้าไปใกล้ไม่ได้แผนการการก่อสร้างเขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ถ้าเข้าไปใกล้ๆนี้อันตรายมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจะโดน <laughs> ลูกหลงนะคะ อาจเป็นเศษเหล็กเศษไม้กระเด็นเข้ามาใช่ไหมคะเขาไม่รับประกันนะคะเขาเขาจะไม่รับประกันเลยนะคะในในเวลาที่เขาทำการก่อสร้างนะเพื่อนๆนะคะ ในบริเวณที่ทำการก่อสร้างเขาจะไม่รับประกันเลยนะคะว่าใครได้เจออุบัติเหตุ เพราะว่าเขามีเชือกมีรั้วมีมีรั้วมีกำแพงกั้นไว้นะคะว่าแผนการการก่อสร้างห้ามเข้าใกล้อะไรเงี้ยเขาบอกไว้แล้วนะคะแต่ถ้าเวลาเขาก่อสร้างนะก่อสร้างขึ้นไปสูงๆเห็นไหมคะ ตึกนั้นสูงประมาณอ่าห้าชั้นนะคะ มีคนทำงานอยู่ข้างบนด้วยเห็นไหม เห็นไหม ตึกนั้นสูงห้าชั้นนะคะ แล้วก็มีมีพนักงาน engineering กำลังทำงานอยู่นะคะ เห็นเปล่าเพื่อนๆเห็นไหมคะ ห้าชั้นนะคะถ้าเราเข้าไปใกล้บริเวณ area นะคะ ถ้าเศษหินเศษดินอะไรหรือเศษไม้เศษเหล็กอะไรที่เขากำลังออกเหล็กนะคะถ้ามันหล่นใส่เขาไม่รับผิดชอบนะคะเขาไม่รับผิดชอบเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเราเข้าไปในเขตที่ <laughs> เขากำลังก่อสร้างค่ะเขาก็มีป้ายบอกมีอะไรบอกทุกอย่างนะคะ เย็นมือนิดหน่อยค่ะ แต่ก็มีแดดมีแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่คิมก็มาที่ไซต์งานนะคะ มากับอาจารย์นะคะนะคะ มากับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็มาทำการวางแผนผังให้ Engineering นะคะ ตรวจสอบการก่อสร้างนะคะ อาจารย์พี่คิมเป็นสถาปนิกสถาปนิกวิศวะนะคะ ออกแบบดีไซน์นะคะ คือ graphic design ออกแบบดีไซน์ architecture นะคะคือ architecture architecture right Hello, good afternoon from Europe, from North Europe. You know, I'm standing at small part of you, Northern Europe now, right? It's uh, can be at this uh, small village here, this village here, right? It's a not, not cannot say the city. It's only like small village. This is a uh, quite very good, very good of the business by the real estate. You know, so many parts of the many parts of the area on this on this on this town, they like to uh, construction and building, building investment, you know, building construction for apartment for selling a lot. Yeah, it's a very, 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 very good business in here, right? Well, many people like to move to come to stay inside the city, right? No matter, no matter this city, uh, this city is not a big city, just only a medium class city, but quite be super convenient.
Yeah, uh, small small city but super convenient, right? So we have airport, we have uh, nearby here to two kilometers in airport, right? International airport here, right? And then a train station, bus stations, and many functions of the life. And the way up there, you can go up to north, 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 north of the Norway, right? You can go Finland, you can go Russia, you can go Ireland, yeah. And then you go this way, you can go inside the capital city, go down to Oslo, right? <laughs> Trondheim and Oslo, right? This way. Yeah. So this way, go up to the north, to the north uh, of the north and the north, you know, that for the parts of the north and more than thousand kilometers. Yes, maybe about uh, two thousand kilometers. You can go to Finland, you can go to uh, Ireland, you can go to uh, Russia. <laughs> but, but we don't need to go there, right? Okay, so you have to stop uh, talking about business, right? Because uh, the behind me, behind me at the building here, right? ด้านหลังของคิม Okay, sorry, I'm speak Thai. Behind me, they have a, a, a house for the a sauna or spa with a, a micro micro electric to making spa and sa- sauna with uh, solar sun. You know, everybody want to have a vitamin D or want to have a so so suntan, right? So they like to go to the inside the sauna, sauna or elect, elect, electric warm sauna inside here for make your tan skin, right? But for me, I don't need it. I <laughs> just only lay, lay stand out with the sun shining today. But the temperature is about maybe six, uh, uh, about uh, fifteen now, fifteen, and now maybe very uh, little bit got near, right? The, the temperature is got near for warm it. <laughs> Maybe cold, cold from my finger, cold from my finger. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่คิมเพิ่งเลิกจากงานนะคะ พอเห็นเสากระโดงเหลืองๆนั้นไหมแถวเขตการก่อสร้างนะคะ พี่คิมก็มาเรียนศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์นะคะ เรื่องเกี่ยวกับ graphic design เรื่องเกี่ยวกับการทำ architect plans นะคะ มาดูเกี่ยวกับห้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาก่อสร้าง ตอนนี้ความคืบคืบหน้าของการก่อสร้างไปได้เยอะแล้วนะคะนะ construction ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ ความคืบหน้ามันก้าวไปได้เยอะเลยนะคะ ก้าวไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะช่วง snow ตกเยอะๆ ช่วง January February พี่คิมก็เคยมาไลฟ์สดนะคะ หน้าโครงการหน้าโครงการนี้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้วันนี้แดดดีนะคะ ก็ได้มาเรียนรู้กับอาจารย์นะคะสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะ <laughs> อาจารย์บอกว่าสอนให้ไม่มากนะสอนให้แค่สองชั่วโมงอย่างเงี้ยติดตามก้นได้สองชั่วโมงก็โอเคนะคะเพราะว่ามันเป็นวิชาความรู้ที่เราสามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบอสังหาริมทรัพย์ระบบ real estate ระบบระบบระบบ construction ระบบการวางแผนนะคะการวางแผนเกี่ยวกับ graphic design การ architecture ทุกอย่างนะคะที่เราเข้ามาเรียนรู้ในจุดนี้นะคะ อันนี้แดดดีมากค่ะถนนสายนี้ก็เป็นถนนสาย อี ยู นะคะ European Road นะคะเป็นสายถนนสายยุโรปยูโร European Road เขาเรียก อี ยู ถนนสาย อี ยู นะคะแล้วขับทะลุกันได้สามสิบแปดประเทศนะคะถนนสายนี้นะคะถนนสาย อี ยู สามารถไปได้ทุกประเทศนะคะสามสิบแปดประเทศขับรถท่องเที่ยวได้นะคะในช่วงกลางวันนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะนะคะพี่คิมก็ มีนัดกับอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทานกาแฟกันนะคะที่ร้านกาแฟนะคะก็ไม่สามารถจะยืนเมาส์มอยตรงนี้ได้มากนะคะแต่วันนี้พี่คิมเห็นมีแดดดีนะคะสดชื่นมากเลยค่ะมีแดดดีแล้วก็ ออกมารับวิตามินดีนะคะเพราะว่ามาเรียนรู้สองชั่วโมงนะคะศึกษางานนะคะมาเรียนรู้สองชั่วโมงศึกษางานกับอาจารย์นะคะสองชั่วโมงนะคะแต่ได้แดดพี่คิมชอบมากเลยค่ะฝั่งนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะคะตอนนี้น้ำมันแพงมากค่ะลิตรหนึ่งตกดีเซลดีเซลลิตรหนึ่งนะคะวันนี้ราคาดีเซลลิตรหนึ่ง จ้ะ บายบาย วันนี้ราคาดีเซล น้ำมันดีเซลยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณสี่เข้าไปค่ะนะคะตกแล้วประมาณร้อยยี่สิบบาทนะคะดีเซลหนึ่งลิตรวันนี้นะคะราคาน้ำมันดีเซลหนึ่งลิตรนะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ลมแรงพัดป้ายหล่น ปั๊มน้ำมันเห็นไหมคะวันนี้น้ำมันดีเซลนะคะตกลิตรหนึ่งดีเซลนะคะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งลิตรร้อยยี่สิบบาทน้ำมันดีเซลนะคะแล้วน้ำมันเบนซินตกลิตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะคะไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมคะเพื่อนๆไหวไหมสู้ไหวไหมคะดีเซลร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งลิตรอ่าเบนซินร้อยสี่สิบบาทต่อหนึ่งลิตรนะคะสู้ไหวไหมคะเพื่อนๆสู้ไหวไหมอ่า เอาละค่ะเราก็หันมาตรงนี้ตรงนั้นเป็นที่เติม ไฟฟ้านะคะ รถยนต์ที่เติมด้วยไฟฟ้าด้านหลังพี่คิมเห็นไหมด้านหลังเห็นไหมด้านหลังเป็นรถบริษัทเทสลานะคะมาตั้งปั๊มแบบว่าให้คนเติมรถไฟฟ้านะคะพวกบรรดารถไฟฟ้านะคะ แต่ที่นี่เราจะล้มเลิกในการขับรถเป็นรถ จะล้มเลิกในการขับรถเป็นระบบรถ รถดีเซลเบนซินแล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นรถสิบล้อ รถสิบล้อรถสิบล้อรถแทรกเตอร์อะไรพวกนี้นะคะที่จะมานะคะรถสิบล้อรถแทรกเตอร์รถใหญ่ๆรถคอนเทนเนอร์รถระบบโลจิสติกนะคะหรือเครื่องบินเราเนี่ยฮะยังใช้น้ำมันดีเซลเบนซินอยู่นะคะว่าเครื่องบินบินล่อนทั้งวันเลยนะคะวันนี้เครื่องบินเครื่องบินโดยสารภายในประเทศนะคะบินล่อนทั้งวันเลยหนวกหูน่าดูเลยเพราะบ้านพี่คิมก็อยู่ติด airport นะคะสองกิโลสองกิโลเท่านั้นนะคะไป airport ได้ทันทีเลยนะคะ เออน้ำมันแพงมากเพราะว่าเครื่องบินลำหนึ่งใช้น้ำมันเป็น โหเป็นพันๆลิตรเลยนะคะน้ำมันเป็นพันๆลิตรนะคะไม่ว่าดีเซลหรือเบนซินนะคะสายการบินแต่ละสายการบินเติมทีเป็นพันๆลิตรเลยค่ะ กว่าจะเต็มถังแล้วก็กว่าจะออกบินได้นะคะน้ำมันมันยิ่งแพงนะคะวันนี้น้ำมันแพงโอเคแต่อาหารไม่แพงนะคะอาหารก็เท่าเดิมนะคะปลาแซลมอนก็ตกแล้วกิโลละประมาณ สามสามหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะปลาแซลมอนวันนี้ตกแล้วนะปลาแซลมอนราคาในท้องตลาดวันนี้ปลาแซลมอนสดๆนะปลาลักปลาแซลมอนสดๆนะคะวันนี้ตกแล้วราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งกิโลนะคะคือสามร้อย สามร้อย สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบห้าโคนต่อหนึ่งกิโลฮะปลาแซลมอนนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าปลาแซลมอนไม่มีถูกนะคะพวกนี้ประเทศญี่ปุ่นสั่งซื้อเยอะเลยนะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะเอาเครื่องบินมาลงมาขนเลยนะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะเจแปนนะคะเอาเครื่องบินมาขนสามลำเลยนะคะมาซื้อ ปลาแซลมอนจากประเทศนอร์เวย์นะคะแล้วปลาแซลมอนก็แพงมากเพราะว่าค่าแรงสูงนะคะค่าขนส่งค่าขนส่งสูงนะคะการขนส่งทุกอย่างนะคะการขนส่งทุกอย่างการ transportation ไม่ว่ารถบัสรถไฟรถยนต์เครื่องบินนะคะใช้น้ำมันเป็นพันๆลิตรกันทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่ารถคอนเทนเนอร์บริษัทโลจิสติกนะคะ บริษัทโลจิสติกสินค้าก็ต้องขึ้นนะคะสินค้ามันขึ้นไปนิดหน่อยนิดหน่อยจะไม่ขึ้นมากนะคะไม่ขึ้นบ้าบอคอแตกไม่ขึ้นแบบบ้าระห่ำเหมือนหลายๆประเทศหรือว่าไม่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะเกี่ยวกับอาหารอุปโภคบริโภคระบบโลจิสติกไม่ขึ้นราคามากนะคะไม่ขึ้นราคานะคะเพราะว่าน้ำมันมันก็ถูกแพงขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทต่อหนึ่งลิตรจากปกติที่เคยมีราคาที่สูงนะคะก็เขาประเทศนี้เขาให้ ให้ให้ความอบอุ่นนะคะ ประเทศนี้ให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้ความเอ็นดูนะคะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ ประชาชนได้มีการกินดีอยู่ดีบริโภคดีเหมือนพี่คิมมาพี่คิมอยู่ที่นี่ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะ เกือบสิบปีแล้วนะคะก็มีการกินดีอยู่อีก็อ้วนเป็นหมูแล้วเห็นไหมนะ ทั้งอาหารบริโภคอุปโภคทุกอย่างนะคะอาหารทุกอย่างนะคะนมนมเนยอาหารฝรั่งนะคะเพราะเราต้องกินนะคะอาหารฝรั่งเราไม่กินไม่ได้ฮะนมเนยชีสเชิ้ตเราไม่กินคุณอยู่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคุณจะกินแบบปลาส้มตำเป็นไปไม่ได้ฮะร่างกายคุณจะอดไม่มีไม่มีสารวิตามินที่ต่อสู้เกี่ยวกับระบบ ภูมิภูมิอากาศนะคะภูมิอากาศแปลว่าภูมิอากาศหนาวจัด snow แรงหนาวจัดเย็นจัดฝนตกพายุเงี้ยฮะคุณต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะคุณก็ต้องทานอาหารฝรั่งด้วยคือนมเนยชีสไข่ผักปลานะคะนมเนยชีสไข่ผักปลานะคะทานตามฝรั่งเข้าไปเลยนะคะให้ครบสูตรนะคะแล้วก็ตามด้วยวิตามินอาหารเสริมนะคะเพราะพี่คิมทานมังสวิรัติก็เลยต้องใช้วิตามินอาหารเสริมนะคะวิตามินอาหารเสริมพี่คิมทานมากทานเยอะที่สุดเลยนะคะทานเยอะที่สุดเลยเพราะว่ามันช่วยได้มากใช้สำหรับร่างกายของคิมเองนะคะเราไม่รักตัวเราใครจะรักตัวเราเราไม่รักตัวเราเราไม่ดูแลตัวเองเราไม่ดูตัวเราใครจะดูแลเราใช่ไหมคะอยู่ในเมืองนอกอยู่ในต่างประเทศคุณต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดนะคะหนึ่งคุณไปทำงานคุณทำงานคุณต้องเข้าสมัครงานคุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับงานคุณต้องทำงานให้เป็นทุกอย่างนะคะทุก step ทุกขั้นตอนนะคะและการใช้ชีวิตอยู่ในภาคียุโรปที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะถ้าคุณอยู่ประเทศอังกฤษอยู่ประเทศอเมริกาคุณสามารถพูดภาษา standard ได้ใช่ไหมคะแต่นี่เป็นภาคีของสแกนดิเนเวียนหรือคุณโยกย้ายเข้าไปอยู่ที่เยอรมนีหรือคุณโยกย้ายเข้าไปอยู่ที่ฝรั่งเศสหรืออิตาลีหรือสวิตเซอร์แลนด์นะคะคุณจะหรือประเทศเนเธอร์แลนด์คุณจะต้องใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะคุณจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณจะต้องมีความสามารถที่เก่งกาจฉกาจพอเก่งและแข็งแกร่งเก่งและแกร่งด้วยนะคะทั้งเก่งและต้องแกร่งด้วยนะคะอยู่ในภาคียุโรปถ้าคุณมาตัวคนเดียวคุณไม่มีพ่อแม่พี่น้องคุณไม่มีคุณมีแต่แฟนนะคะคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดเพราะว่าแฟนพอขับรถไปทำงานจุดหนึ่งคุณต้องไปทำงานอีกจุดหนึ่งนะคะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะการที่ฝรั่งชาวต่างชาติที่ได้ภรรยามาเป็นชาวต่างชาติแบบยกย้ายเข้ามาในในประเทศภาคียุโรปแบบนี้ใช่ไหมคะเราต้องทำงานนะคะทำงานช่วยเหลือกันทั้งสองฝ่ายนะคะเราจะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเพราะว่าถ้าคุณนั่งอยู่บ้านนะคะคุณนั่งคุณนั่งนั่งนอนอยู่ที่บ้านอย่างเดียวคุณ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 เป็นโรคประสาทแน่นะคะคุณต้องไม่ออกไปพบสังคมคุณต้องออกไปเรียนรู้คุณต้องออกไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมคุณต้องไปดูวัฒนธรรมเรียนรู้เกี่ยวกับศึกษาวัฒนธรรมพื้นเมืองของเขาด้วยนะคะแล้วเราจะได้อยู่ได้เราที่อยู่ได้นะคะแต่ถ้าคุณไม่ถ้าคุณตัวคนเดียวอย่างพี่คิมอ่ะพี่คิมตัวคนเดียวนะคะ มีแฟนก็เหมือนก็มันก็แชร์ทุกอย่างด้วยกันอยู่แล้วนะคะมีแฟนก็แค่มีแฟนนะคะเพราะว่าเหมือนตัวคนเดียวเพราะเราต้องใช้ความเก่งและความแกร่งความสู้ความอดทนนะคะสู้และอดทนนะคะเรียนรู้ทุกอย่างจากโลกใบนี้นะคะจากโลกนอกโลกของประเทศของเราอีกซีกโลกหนึ่งของประเทศของเราใช่ไหมคะเราจะต้องเรียนรู้หมดทุกอย่างนะคะจากเมืองไทยเนี่ยคุณไปไหนคุณพูดภาษาไทยไปไหนคุณติดต่อกันได้ง่ายไปไหนคุณเออกินตรงไหนก็ได้นอนตรงไหนก็ได้โอ้สบายอะไรก็สบายไปหมดใช่ไหมคะไปไหนคุณก็มีญาติพี่น้องนะคะรถยางแตกรถยางรั่วคุณโทรเรียกญาติพี่น้องคุณญาติพี่น้องคุณก็วิ่งมาช่วยเหลือคุณใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเมืองนอกล่ะคุณรถยางแตกยางรั่วคุณจะโทรเรียกใครคุณเลยโทรรอเรียกโทรเรียกศูนย์ซ่อมรถไม่งั้นคุณก็ต้องขันขันล้อรถนั่งขันล้อรถด้วยความหนาวเย็นสโนหนาวเย็นนั่งขันล้อรถเปลี่ยนยางรถใหม่ ค่ะดึงล้อรถเก่ายางมาใส่ยางรถใหม่อากาศก็หนาวเย็นด้วยเงี้ยทั้ง snow หิมะใช่ไหมเนี่ยคุณต้องคิดสิคะว่าหนึ่ง ถ้าคุณมาใช้ชีวิตในต่างแดนถ้าคุณตัวคนเดียวหรือคุณอยู่กับแฟนแฟนคุณไปทำงานอยู่จังหวัดหนึ่งอีกซีกโลกหนึ่งจังหวัดหนึ่งแล้วคุณทำงานอยู่ตรงนี้สมมติว่าคุณทำงานอยู่ตรงนี้ในในในจุดอำเภอนี้แฟนคุณทำอีกอำเภอหนึ่ง ใครจะมาดูแลคุณนะคะคุณต้องดูแลตัวคุณเองคุณต้องเป็นหลักยืนของตัวคุณเองนะคะเราต้องเป็นหลักยืนของตัวเราเองนะคะแล้วเราต้องแข็งเราต้องแกร่งเราต้องมีความสามารถเพียงพอนะคะแล้วก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งแวดล้อมกับประเทศบ้านเมืองนี้นะคะเราไปอยู่ประเทศไหนเราจะต้องเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมศึกษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเทศของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าวัฒนธรรมทุกอย่างนะคะเราต้องเข้าให้ถึงเข้าให้ถึงกึ่นนะคะไหนๆมาทั้งทีแล้วเข้าให้ถึงกึ่นนะคะในต่างประเทศนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเออเราอยู่เมืองไทยเมืองไทยสบายไปหมดคุณไปเที่ยวสิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงคุณไปเที่ยวที่ไหนนะคะรอบๆอาเซียนมันก็สบายคุณเที่ยวไชน่ามันก็สบายนะแต่ถ้าคุณไปเที่ยวอเมริกามันก็สบายถ้าคุณมีญาติพี่น้องนะคะแล้วคุณมีเพื่อนเยอะๆแต่ถ้าคุณไม่มีใครคุณตัวคนเดียวนะคะ ถ้าคุณตัวคนเดียวคุณต้องใช้ชีวิตแบบ I am alone I am alone I am be strong I am be strong I'm be strong นะคะ I'm strong นะต้องใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตแบบฝรั่งจริงเลยนะพี่ทุกวันนี้พี่คิมใช้ชีวิตแบบฝรั่งโดยตรงเลยนะคะ <laughs> บอกได้เลยนะคะว่าใช้ชีวิตแบบฝรั่งจริงเลยใช่เราพี่คิมทำงานเกี่ยวกับ real estate นะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะซื้อขายบ้านที่ดินรับเหมาก่อสร้างนะคะ real estate อสังหาริมทรัพย์นะคะการที่เรา การที่เรา activity ของตัวเราเองนะคะมาอยู่บ้านเมืองนี้พี่คิมก็มาเรียนเข้ามาเรียนกับอาจารย์นะคะเพราะอาจารย์เคยสอน graphic design นะคะแล้วก็เรียนเกี่ยวกับ project leader นะคะ graphic design project leader นะคะอาจารย์พี่คิมสอนหมดทุกอย่างสอนหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วเมื่อที่คิมได้ตำรับตำราเข้ามาแล้วทีนี้โชคดีที่ได้มาเจอพบอาจารย์อีกครั้งคืออาจารย์มาเป็นสถาปนิกออกแบบดีไซน์ตึกอพาร์ตเมนต์ด้านหลังตรงนี้ด้านหลังนี้ที่ก่อกำลังก่อสร้างอยู่พี่คิมก็เลยบอกโอ้โชคดีมากเลยขอติดติดตูดอาจารย์ก่อนเถอะวะอะไรเงี้ยอยากเรียนรู้อยากรู้ว่าระบบการก่อสร้างในต่างประเทศมันเป็นยังไงนะคะอยากเรียนรู้อยากเรียนรู้อยากสัมผัสอยากทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติต้องการเรียนรู้ว่าการก่อสร้างบ้านการก่อสร้างอาคารในต่างประเทศมันก่อสร้างกันแบบไหนมันทำยังไงใช่ไหมคะตั้งแต่ชั้นใต้ดินตั้งแต่การวางท่อการเดินท่อชั้นใต้ดินจนถึง top floor นะคะว่าเขาทำกันแบบไหนนะคะโอเคนะคะแล้วก็อยู่เมืองนอกต้องแข็งแกร่งต้องอดทนนะเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครอยู่เมืองนอกตัวคนเดียว หรือว่าไม่มีแฟนอย่างพี่คิมเนี่ยเออเหมือนมีแฟนก็เหมือนตัวคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดนะคะ ขับรถเป็นก็จริงแต่ถ้ารถเกิดยางแตกยางรั่วกลางทางไกลๆเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนยางรั่วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรเองนะคะ ไม่งั้นถ้ารถแบบไม่วิ่งหม้อน้ำแห้งรถระเบิดเนี่ยเออหม้อน้ำแห้งเนี่ยเครื่องระเบิด <laughs> ใช่ไหมทำยังไงล่ะคะโทรเรียกเลยนะโทรเรียกบริษัทลากรถยนต์นะลากรถเนี่ย <laughs> เสียเงินลากรถอีกเสียเงินค่าซ่อมไม่ซ่อมหรอกค่ะซื้อรถคันใหม่เลยซื้อคันใหม่เลยนะคะซื้อคันใหม่ถูกกว่าค่าซ่อมรถในภาคียุโรปโอเคนะพี่เขียมก็เอาเรื่องสนุกสนานมาเล่าให้ฟังปนกับเรื่องการทำงานของตัวเอง แล้วก็ชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนโอเคเนาะแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ รักๆทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ สู้สู้สู้ค่ะ เจอกันค่ะ